สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน มาพบกับป้าพูดนะคะ มาลุ้นกันว่าวันนี้ไปร้านไทยจะได้อะไรนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักคือไปร้านไทยเนี่ยอยากได้อะไร อยากได้ผักค่ะ เพื่อจะมาทำแกงไตปลา เพราะอยากกินมากนะ แต่ก็แห้วนะคะ ผักไม่มีค่ะพี่น้อง ไม่มีผักอะไรเลย มีแต่ผักบุ้งเหี่ยวๆ มะละกอก็ใกล้จะสุกแล้ว แล้วก็อะไรอะ ผักไม่มีอะไรเลยอะ มีผักบุ้งเหี่ยวๆ แล้วก็มีอะไรอะ จับฉ่อยเหรอ เนี่ย มีแต่เหี่ยวๆ ไหมพี่น้อง บ่ได้หยังเลย มาลุ้นกันว่าได้อิหยังนะคะ งบ 50 บาท วันนี้งบ 50 บาท อันดับแรกเลยค่ะ ถั่วงอกนะ เพราะคุณชายเขาบอกว่าเขาอยากกินผัดไทยอีกแล้วพี่น้องนะ เขาอยากกินผัดไทย เขาบอกว่า วันนี้ทำผัดไทยให้ฉันกินหน่อยว่าซั่น ไอเราก็อยากกินแกงไตปลา ผักเราก็ไม่ได้อะนะ บ่นอีกแล้ว ได้เส้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เส้น มีแต่เส้นนะ มาม่าเย็นตาโฟนะฮะ มาม่าต้มยำ เด็กเส้นอีกแล้ว โคค้นแต่เส้นครับ พอดีเส้นหมดนะ เอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ อันนี้หมี่เย็นตาโฟนะคะ รู้สึกจะมีสองนะคะ เส้นเล็กกับเส้นหมี่นะคะ เย็นตาโฟนะจ๊ะ เด็กเส้นอีหลีข่อยนะ เว้าอีหลี เอาไปเอามาคือมันง่ายไงทุกคนค่ะ เนาะ น้ำร้อนใส่ก็ได้ละ เส้นเนี่ย มีแต่เส้น คือผักไม่มีอะไรเลยอะ่ะ ไม่มีผักนะ แล้วก็ได้อะไรอะ่ะ ขนม เผื่อน้ำยาขนมจีนนะคะ หาอะไรก็ไม่มีพี่น้องเอ้ย นี่แหละเราอยู่ในเมืองเล็กๆอ่ะ มันคืออะไรที่ทุกคนหาได้อ่ะ คือบางทีอิจฉาเขานะ ที่ว่าเขาไปร้านไทยแล้วเขาได้ทุกอย่างอ่ะ ดูหนูดิ คือได้แค่เนี้ยจริงๆ ได้ผงแหนมมา นึกอยากกินอยู่นะ ก็ได้พริกแกงนะ เด็กเส้น นี่ก็เส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่น้อง <laughs> ดูหนูได้เต้าเจี้ยวมาขวดนี้ รู้ไหมว่าขวดนี้เท่าไหร่ ขวดนี้ 8 ยูโร โอ้ 8 ยูโรเลยนะ ขวดแค่เนี้ย แล้วนอกนั้นก็ได้ลูกชิ้นค่ะ ได้ลูกชิ้นปลามาสองอันนะคะ นี่จะเป็นแบบแช่แข็งมาเด้อ แล้วก็ได้หมูยอค่ะ หมูยอแบบที่เคยกินหมดไม่มี อันนั้นมันจะห่อเขียวๆ แต่มีอันเนี้ย ราคาก็เท่ากันเลย ราคาเท่ากันเลย แต่อันนั้นจะใหญ่กว่า อันนี้เล็ก <coughs> แล้วก็ได้ปูอัดมาค่ะ สองอันนะ นี่ชอบกินไง ไว้กินเล่นเนาะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ สรุปไอ้ที่อยากได้ไม่ได้เลยทุกคนค่ะ <laughs> ไอ้ที่อยากได้ไม่ได้เลยค่ะ คือผักที่วางแผนไว้เนี่ย ไม่มีค่ะ <laughs> ดูได้เลย เส้นทั้งนั้น เส้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอะไรที่ง่ายคือ มันง่ายจริงๆ เวลาเราอยากกินนะคะ เนาะ แต่ว่าวันนี้จะต้องทำผัดไทยให้คุณชายเขานะคะ นั่นแหละ โอ๊ย เสียเที่ยวเนาะ ถ้าพูดไปมันก็เสียดายอะ พูดจริงหนูอิจฉา อิจฉาคนที่เขาไปร้านไทยแล้วเขาได้ทุกอย่างนะ พูดจริง มะละกอกะว่าจะซื้อมาหน่อย โอ้ เฮิมแล้วแหม เข้าใจบ่คะ บักฮุ่งเฮิมนะ แพงโพด ถ้าสิซื้อ 10 บาท บักฮุ่งอันส่ำแขนแล้วบักฮุ่งเฮิมก็บ่เอาแล้วเนาะ นะ ได้มาส่ำนี้พี่น้อง <laughs> ข่อยบ่งึดหยัง ข่อยงึดเต้าเจี้ยวนี่แหม <laughs> ข่อยงึดเต้าเจี้ยว ตราเด็กสมบูรณ์ เออ ยี่ห้อตัวเองนะ ไม่รู้ว่าเส้นผัดไทยคุณชายเขาจะเอาเส้นไหนนะ แต่ว่าแต่เส้นเนี้ย คุณชายเขาเลือกเองนะคะ เส้นนี้เขาเลือกเอง ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ สู้เส้นอันเก่าบ่ได้ดอก ถูกกว่ากันอีกต่างหากนะ ก็ไม่เป็นไร แต่อันเนี้ยเขาจ่ายไง ไม่ได้จ่ายเอง เสียดายอะ ไม่มีผัก อ้อ แต่มันก็ยังมีหน่อไม้อยู่ที่ว่าพี่เขาส่งมาให้อ่ะ เดี๋ยว แกงไตปลานี่มันต้องใส่หลายอย่าง ชะองชะอมอะไรเงี้ย นี่เราไม่มีอะไรสักอย่างเลย มันจะกินยังไงอ่ะ โอ้ย อยากกินมานานแล้วแกงไตปลาเนี่ย คำว่าอิจฉาเพื่อนๆน่ะ เวลาเห็นเขาน่ะ พูดจริงนะ พูดจริงนะ หลายคนถามหนูว่า หลายคนถามว่า เฮ้ย ทำไมเธออะยุ่งยากจังเลยอะ ทำไมมันมี ก็มันไม่มี คุณจะให้ฉันพูดยังไง มันไม่มี <laughs> ฉันจะบอกคุณยังไงอะ คือ แถวตรงที่หนูอยู่อ่ะมันไม่มี ถ้าจะขับรถออกไปซื้อจริงๆอ่ะแบบไกลๆแบบร้านใหญ่เลยอ่ะ อ่ะ2 ชั่วโมงไปกลับ เผลอๆ3 ชั่วโมงหนูให้3 ชั่วโมงไปกลับนะคะ ไม่รวมเวลาที่เราเดินนะอะตรงนั้นใหญ่จริง แต่ว่าต้องเข้าไปในตัวเมืองใหญ่ๆเลยอะเมืองใหญ่ๆเลยนะ สมัยก่อนหนูเคยนั่ง รถไฟไปซื้ออะ คือให้เขาไปให้เจ้านายไปส่งที่สถานีรถไฟแล้วหนูก็นั่งรถไฟไป แล้วหนูก็เดินไปแต่ว่าเดินไกลจากสถานีรถไฟไหม พอสมควรพอสมควร นะสมัยก่อนหนูไม่มีไอ้รถลากไง หนูก็สะพายนะกระเป๋าไอ้นี่ ถุง <laughs> สะพายแบบเนี้ย หลังแทบหักคือนานๆเราไปซื้อ ตรงนั้นมีหมดพวกไอ้ พระบาทไก่มีทุกอย่างที่เราอยากได้อะตรงนั้นมีจริงๆ ยอมรับว่ามีจริงๆนะ เพราะว่าร้านเขาใหญ่ ร้านเขาใหญ่แล้วเขามีครบทุกอย่างเลย นะคะ ถามว่าอยากไปไหมอยากไปแต่คนพาไปเขาไม่ไป นะ เขารับส่งให้แต่เขาไม่ไปด้วย แต่ว่า คำว่ารับส่งของเขานี่ก็ต้องดูเวลาเขาด้วยนะ ว่าฉันส่งเธอได้ตอนไหน ฉันรับเธอได้ตอนไหนอะไรเงี้ย ยิ่งอากาศแบบนี้ใครจะอยากออกไป กินเท่าที่มีนี่แหละเนาะ แต่เส้นเนี่ยหนูขาดไม่ได้เส้นอะบางทีมันง่ายง่ายจริงๆ เมนูง่ายๆ อร่อยด้วย โอ้ยได้หลายอย่างก็ไม่รู้จะกินอะไรหรอก เมื่อวานนี้ก็อะไรนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ตำถั่วก็ไม่ใช่ถั่วบ้านเราหรอก ถั่วบ้านเขา แล้วก็ได้ ไอ้ปลาวงอ่ะเออเอออยากกินมานานนะคะ ส่วนวันนี้อยากกินแกงไตปลาค่ะ ไปแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไรผักมีอยู่แค่นั้น อ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รับชมรับฟังด้วยกันนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยข่อย ผู้ใดสิว่าอัน ข่อยสร้างภาพมันบ่แม่นนะคะมันคือเรื่องจริงนะ <laughs> เรื่องจริงผ่านจอ ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลาย ๆ